เดี๋ยวกันนะคะ ต่อไปจะเป็นการขัดยางมะตอย ยางมะตอยขี้นก รอยสีแตกก็ขัดได้นะคะ อันนี้รอยสีแตกขี้นกขัดได้ค่ะ แม่ค้าทดลองแล้วใช้ได้ ทำลึกก็ขัดแรงหน่อยออกแรงนิดนึง ขัดเสร็จแล้วต้องลงด้วยน้ำยาเคลือบสี ยางมะตอยขี้นก ถ้ามันลึกก็ออกแรงนิดนึงนะคะ มีรอยสีแตกนะคะ รอยไปจูบสีจากคนอื่นมาก็ขัดออกนะคะ เรียบร้อยค่ะ